มาเด้อจ้า ปิ้งปลาหอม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 ค่ะ ตัวเท่าไหร่นะ
สามสิบจ้า
ตัวละสี่สามสิบจ้า
ตัวละสามสิบใครสนใจจ้า
จ้า ตลาดน้อยเด้อจ้ามันตลาดน้อยบ้านโพนทองเด้อจ้าแม่ค้าคนสวยจ้า ตัวละสามสิบบาทค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บแซ่บเลยจ้าพี่น้อง ซื้อไปแล้วจะติดใจค่ะ ตัวละสามสิบบาทเองค่ะ ยกให้ดูหน่อย เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยสามสิบบาท
ตัวละสามสิบบาท
จ้ะ สดสดใหม่ ๆ ค่ะ แม่ค้าก็สวยใจดีค่ะ
อันนี้ย่างปลา คนมัน